สวัสดีครับ ผมนายอภิชัย จันทร์เป็ง นักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาพระพายัพจังหวัดเชียงใหม่ คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิชาไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ วันนี้ผมจะมานำเสนอโปรเจกต์วิชา CPLD เครื่อง นาฬิกาเปิดเพลงชาติอัตโนมัติครับ ครับ ต่อไปผมก็จะมาอธิบายส่วนต่างๆ ภายในวงจรนะครับ เริ่มจากภาคแรกนะครับ ภาคจ่ายไฟนะครับ จะรับไฟจากอะแดปเตอร์นะครับ DC นะครับเข้ามาครับผ่านไดโอด bridge นะครับ เพื่อป้องกันการสลับขั้วของไฟนะครับ ก็ผ่านเข้า IC 7805 นะครับ ขาคอมก็จะมีไดโอด 1N 4001 นะครับ อัพไฟนะครับ เพื่อ ไปชาร์จแบตนะครับ แบตตัวนี้นะครับ แล้วก็ขาเอาก็จะมี ไดโอด 1N 401 เหมือนกันครับ เพื่อทำการ drop ไฟลงมานะครับ เพื่อไปใช้งานในวงจรครับ แล้วก็ภาคต่อไปเป็นภาค clock นะครับ โดยใช้ IC 4060 นะครับ เพื่อเอาไปแสดงผลของ 7 segment นะครับ ภาคต่อไปก็เป็นภาคของ IC อัดเสียงนะครับ ตัวนี้ก็เป็น IC อัดเสียงนะครับ โดยใช้ IC 2540 นะครับ อัดเสียงได้ประมาณ 40 วินาทีนะครับ เพลงชาตินะครับ แล้วต่อไปก็เป็นส่วนสำคัญเลยครับ IC 9572 ครับ เป็นตัวหลักในการทำงานของวงจรเลยครับ แล้วก็มีสวิตช์อีก 3 สวิตช์นะครับ สวิตช์แรกก็เป็นสวิตช์ ปรับชั่วโมงนะครับ แล้วสวิตช์ต่อไปเป็นสวิตช์ปรับนาที แล้วก็อีกอันก็เป็นสวิตช์เคลียร์นะครับ แล้วต่อไปเราก็จะมาดูการทำงานของวงจรนะครับ วงจรก็ทำงานอยู่ 2 เวลาครับ คือเวลา 8 นาฬิกากับ 18 นาฬิกาครับ แล้วก็เริ่ม แล้วก็ปรับสวิตช์ไปที่ 8 นาฬิกาก่อนเลยครับ สวิตช์นี้นะครับ สวิตช์ปรับชั่วโมงครับ เมื่อกดไปแล้ว ครับ เวลาก็อยู่วิ่งครับ ปรับที่ 8 นาฬิกาครับ ก็จะหมุนไวครับ แล้วเราก็จะใช้สวิตช์ที่ 2 ครับ เป็นสวิตช์ปรับนาทีครับ มันก็จะช้ากดแล้วมันจะเวลาก็จะเลื่อนช้าอีกหน่อยครับ ครับ พอ8 นาฬิกาก็มีเพลงชาติดังนะครับ ครับ แล้วก็เวลาต่อไปก็ 18 นาฬิกาครับ แล้วก็หมุนปรับตามเดิมนะครับ สวิตช์เดิมครับ ครับแล้วก็ปรับหลักนาทีนะครับ
ครับแล้วก็จำลองการไฟดับสมมติว่าไฟดับครับแล้วก็จำลองในการถอดอะแดปเตอร์ออกนะครับ
ต่อไปเราก็จำลองไฟดับนะครับเมื่อไฟดับแบตก็จะทำงานอย่างเดียวนะครับ แล้วก็จากนี้เราก็จะจำลองแบบ ถอดอะแดปเตอร์ออกนะครับ ครับเวลาก็ยังทำงานเหมือนเดิมครับ ถอดแบตอะแดปเตอร์ออกแล้วครับ มาเสียบอะแดปเตอร์เข้าเหมือนเดิมครับก็เหมือนไฟมาแล้วครับ ครับ มันจะก็ทำงานต่อเหมือนเดิมครับไม่มีปัญหานะครับ ครับในส่วนของเวเฟอร์นะครับก็จะมีด้วยกันอยู่6จุดด้วยกันนะครับจุดแรกครับก็คือจุดนี้นะครับก็เป็นส่วนของ Input นะครับ ก็ต่อเชื่อมมากับ หัวนี่ครับหัวต่อแจ็คนะครับ ก็เป็นนี่ครับด้านหลังกล่องครับก็เป็น DC Input นะครับตัวที่2ก็เป็น Output นะครับ ก็จากตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ ก็เป็น Output นะครับก็คือเสียงเนี่ยนะครับเอาไว้ต่อกับลำโพงนะครับ หัวตัวนี้ครับ แล้วก็อีก3ตัวก็เป็นสวิตช์นะครับ สวิตช์อันแรก เวเฟอร์แรกก็คือสวิตช์เคลียร์ครับอันที่2ก็คือสวิตช์ตั้งนาทีครับสวิตช์3ก็ตั้งชั่วโมงครับแล้วก็อันสุดท้ายก็เป็นของ ส่วนในส่วนของ 7 segment นะครับก็เป็นสายแพรโยงมานี่ครับ
เครื่องนาฬิกาเปิดเพลงชาติอัตโนมัติ วิชัย จันทร์เป็ง สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาท่าพระยัพ จังหวัดเชียงใหม่ 128 ถนนห้วยแก้ว ตำบลช้างเผือก อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ 50300 พ.ศ. 2556 บทคัดย่อ เครื่องนาฬิกาเปิดเพลงชาติอัตโนมัติ เป็นนาฬิกาแบบติดตั้งบนฝาผนัง สามารถที่จะให้กำเนิดเสียงเพลงชาติ ซึ่งจะส่งสัญญาณเสียงออกลำโพงทุกครั้งเมื่อถึงเวลา 8 นาฬิกาและ 18 นาฬิกา เพื่อประกอบกับการเคารพธงชาติ อุปกรณ์หลักๆที่สำคัญของโครงงานนี้ได้แก่ IC XC572 เป็นหัวใจหลักในการทำงาน ซึ่งจะทำหน้าที่ในการประมวลผลและควบคุมส่วนต่างๆของวงจร และ IC ที่สำคัญอีกตัวหนึ่งคือ IC ISD 2540 ซึ่งใช้ในการ ให้กำเนิดสัญญาณเสียง ซึ่งจะถูกควบคุมโดย IC XC572 เช่นกัน โครงงานนี้สามารถนำไปใช้งานได้จริง ปกติตัวเครื่องจะมีเพลงชาติ ทุกครั้งเมื่อถึงเวลา 8 นาฬิกาและ 18 นาฬิกาและยังสามารถนำไปควบคุม การเปิดปิดของอุปกรณ์ต่อพ่วงภายนอก เครื่องขยายเสียงก็คือ วงเล็บเครื่องขยายเสียง ก็คือเครื่องขยายเสียงสามารถปิดได้เองหลังจากทำงานเสร็จ ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้ตามความต้องการได้เป็นอย่างดี บทนำ ระบบเพลงชาติปัจจุบันมักจะใช้คนหรือภารโรงหรือคนที่มีหน้าที่เป็นตัวควบคุมและต้องเปิดปิดเพลงชาติตามเวลานาฬิกา แต่โครงงานนี้ที่สร้างขึ้นมานี้ สามารถควบคุมการเปิดปิดของอุปกรณ์ต่อพ่วงภายนอกได้ จึงสามารถปลดการใช้บุคคล ในส่วนนี้ลงไปได้ และ ยังทำให้เพลงชาติเปิด ตามเวลาเคารพธงชาติตอนเวลา 8 นาฬิกาและ 18 นาฬิกาได้ตรงเวลาอีกด้วย วัสดุและวิธีการจากรูปที่ 2 เป็นวงจร IC XC572 ซึ่งทำหน้าที่ในการควบคุมส่วนอื่นทั้งหมดของเครื่องนาฬิกาเปิดเพลงชาติ สวิตช์ 1 ถึงสวิตช์ 3 จะทำหน้าที่ ในการรับข้อมูลจากภายนอก และใช้ในการควบคุมการทำงานของเครื่อง ซึ่งสวิตช์ 1 จะทำหน้าที่ในการ ตั้งเวลาหลักนาที สวิตช์ 2 ทำหน้าที่ในการตั้งเวลาหลักชั่วโมง สวิตช์ 3 ทำหน้าที่ในการรีเซ็ตของเวลา ถ้าหากมีการกดปุ่มนี้จะทำให้เวลาที่แสดงใน 7 segment เป็น 0.00 นาฬิกา การทำงานของ 7 segment ในที่นี้จะใช้ 7 segment common ไฟบวกวงเล็บ anode โดยแต่ละตัวจะได้รับการควบคุม IC XC572 ส่วนขา A ถึง G และ GR ก็จะถูกควบคุมด้วย IC XC572 เช่นกัน เพื่อให้การแสดงผลของเวลาทาง 7 segment จากรูปที่ 1 วงจรกำเนิดเสียงโดยใช้ IC ISD 2540 IC ตัวนี้ได้ทำการบันทึกเสียงเพลงชาติไว้แล้ว IC XC572 จะทำหน้าที่ ประมวลผลและส่งสัญญาณมาที่ IC ISD 2540 โดยสัญญาณที่เข้ามาที่ขา 24 ของ IC ISD 2540 จะทำหน้าที่ในการใช้เสียงเพลงชาติในการขับออกเพื่อเป็นสัญญาณ output และที่ขา 23 ของ IC ISD 2540 ป้อนสัญญาณพัลลบเพื่อให้สัญญาณเสียงทำงานเมื่อถึงเวลา 8 นาฬิกาและ 18 นาฬิกา output ของ IC ISD 2540 จะมี output คือลำโพง ซึ่งใช้สำหรับไปต่อกับเครื่องขยายเสียงภายนอก ลำโพง ใช้สร้างเสียงและเสียงจะดังเมื่อไหร่นั้น ก็จะขึ้นอยู่กับการควบคุมผ่านทาง IC XC572 หรือตามโปรแกรมตามที่โปรแกรมไว้ วงเล็บสร้างเสียงทุกครั้งเมื่อถึงเวลา 8 นาฬิกาและ 18 นาฬิกา รูปที่ 1 วงจรบันทึกและกำเนิดเสียง โดยใช้ IC ISD 2540 รูปที่ 2 วงจรแสดงผลทาง 7 segment 4 digit วงจรประมวลผลและสวิตช์ควบคุม รูปที่ 3 วงจรแหล่งจ่ายไฟและวงจรกำหนดความถี่และวงจรชาร์จแบตเตอรี่ จากรูปที่ 3 ประกอบไปด้วยวงจรแหล่งจ่ายไฟ วงจรกำหนดความถี่ และวงจรชาร์จแบต โครงงานนี้จะใช้แหล่งจ่ายไฟภายนอกจากภายนอกเข้ามาผ่าน DC connector และ DC in connector และใช้ไดโอดบริดจ์เพื่อป้องกันการกลับขั้วของไฟ DC ที่ป้อนเข้ามา และใช้ IC LN7805 ในการรักษาระดับแรงดันไฟฟ้า 5 โวลต์ ซึ่งจะใช้ในการจ่ายไฟเลี้ยงส่วนต่างๆของวงจรทั้งหมด วงจรกำเนิดความถี่โครงงานนี้จะใช้ความถี่อยู่ 2 ความถี่คือ 2 กิโลเฮิรตซ์ เพื่อใช้เกี่ยวกับเวลาของนาฬิกาและความถี่ 50 เฮิรตซ์ในการสแกนเพื่อแสดงผลทาง 7 segment โดยจะใช้ IC CD4060 ในการให้กำเนิดความถี่ร่วม กับการใช้คริสตัล ความถี่ 32.768 เฮิรตซ์ ตัวต้านทานและตัวเก็บประจุ โดยใช้ ทั้งสองที่ ได้จะส่งไปยัง IC XC572 ต่อไป วงจรชาร์จแบตวงจรนี้จะใช้ไดโอดเบอร์ 1N4001 ต่ออนุกรม กัน 3 ตัว ตรงขา common ตรงขา COM ของ 7805 เพื่ออัพไฟให้เป็น 7.1 โวลต์ เพื่อชาร์จแบตเตอรี่ และขา off ก็จะมีไดโอดเบอร์ 1N4001 มาต่ออนุกรมกัน 2 ตัวเพื่อลดแรงดันให้เหลือประมาณ 5 โวลต์ เพื่อนำไปใช้งานในวงจร รูปที่ 4 ลายทองแดงตัวบอร์ดหลักขนาด 100% รูปที่ 5 ลายทองแดงบอร์ด 7 segment ขนาด 150% รูปที่ 6 การอุปกรณ์ ตัวบอร์ดหลักขนาด 100% รูปที่ 7 การอุปกรณ์บอร์ด 7 segment ขนาด 150% รูปที่ 8 ลักษณะ ภายนอกตัวเครื่องนาฬิกาเปิด เพลงชาติอัตโนมัติ จากรูปที่ 8 แสดงลักษณะภายนอกตัวเครื่องนาฬิกาเปิดเพลงชาติอัตโนมัติ ทางด้านขวาจะมีสวิตช์อยู่ 3 สวิตช์ซึ่งทำหน้าที่ตั้งค่าต่างๆ สวิตช์ HS ทำหน้าที่ตั้งเวลาในหลักชั่วโมง สวิตช์ SM ทำหน้าที่ตั้งเวลาในหลักนาที สวิตช์ clear ทำหน้าที่รีเซ็ตเวลาให้กลายเป็น 0.00 ด้านล่างจุด Output เป็นจุดที่ใช้สำหรับต่อสัญญาณเสียง ซึ่งจะนำไปต่อกับเครื่องขยายเสียง จุด DC Input เป็นจุดสำหรับต่อไฟเลี้ยงให้แก่เครื่อง โดยจะใช้ไฟฟ้ากระแสตรง DC ตั้งแต่ระดับแรงดัน 7.5 โวลต์ ถึง 9 โวลต์ รูปที่ 9 แสดงการวางอุปกรณ์บนแผ่นลายทองแดง จากรูปที่ 9 เห็นได้ว่า 7 segment จะถูกใส่ลงไปในบอร์ด 7 segment และนำไปต่อเข้ากับบอร์ดหลักอีกทีหนึ่ง รูปที่ 10 การวางส่วนต่างๆภายในกล่อง รูปที่ 10 แสดงการต่อวงจรภายในกล่อง ซึ่งจะมีการต่อพ่วงสัญญาณทุกจุด รูปที่ 11 การเปิดใช้งานเครื่องนาฬิกาเปิดเพลงชาติอัตโนมัติ จากรูปที่ 11 หลังจากจ่ายไฟเลี้ยงให้แก่วงจร DC Input 7 segment ก็จะแสดงผล 0.00 โดยสามารถปรับค่าต่างๆ หรือตั้งค่าเวลาให้ตรงกับปัจจุบันโดยวิธีข้างต้นที่ได้กล่าวมา รูปที่ 12 การเปิดใช้งานเครื่องนาฬิกาเปิดเพลงชาติอัตโนมัติขณะเวลา 8 นาฬิกา รูปที่ 13 การเปิดใช้งานเครื่องนาฬิกาเปิดเพลงชาติอัตโนมัติขณะเวลา 18 นาฬิกา รูปที่ 4 การเปิดใช้งานเครื่องนาฬิกาเปิดเพลงชาติอัตโนมัติขณะเวลา 23.59 นาฬิกา รายการวัสดุ ตัวต้านทาน R1 R3 1 กิโลโอห์มเป็น 1/4 วัตต์จำนวน 3 ตัว R4 ถึง R10 300 โอห์ม 1/4 วัตต์ จำนวน 7 ตัว R14 R18 10 กิโลโอห์ม 1/4 วัตต์จำนวน 5 ตัว R11 680 โอห์ม 1/4 วัตต์จำนวน 1 ตัว R12 5.1 กิโลโอห์ม 1/4 วัตต์จำนวน 1 ตัว R21 R23 470 กิโลโอห์ม 1/4 วัตต์จำนวน 2 ตัว R22 100 เมกะโอห์ม 1/4 วัตต์จำนวน 1 ตัว R24 220 กิโลโอห์ม 1/4 วัตต์จำนวน 1 ตัว R jump 0 โอห์ม 1/4 วัตต์จำนวน 5 ตัว ตัวเก็บประจุตัวประจุแบบอิเล็กโทรไลต์ C9 22 ไมโครฟาราด 16 โวลต์จำนวน 1 ตัว C4 2.2 ไมโครฟาราด 16 โวลต์จำนวน 1 ตัว C2 4.7 ไมโครฟาราด 16 โวลต์จำนวน 1 ตัว C13 100 ไมโครฟาราด 16 โวลต์จำนวน 1 ตัว ตัวเก็บประจุแบบเซรามิก C1 ถึง C3 C5 C7 ถึง C8 และ C14 0.1 ไมโครฟาราด 50 โวลต์จำนวน 7 ตัว C16 10 ไมโครฟาราด 50 โวลต์จำนวน 1 ตัว C17 22 ไมโครฟาราด 50 โวลต์จำนวน 1 ตัว ไดโอด D1 ไดโอด bridge KBL 04 จำนวน 1 ตัว D2 ถึง D6 1N 01 จำนวน 5 ตัว PBS 1 ถึง PBS 5 6.8 โวลต์จำนวน 4 ตัว PBS 6 ถึง PBS 7 24 โวลต์จำนวน 2 ตัว IC IC1 XC972 จำนวน 1 ตัว IC3 IC 2540 P จำนวน 1 ตัว IC4 CD 4060 จำนวน 1 ตัว IC5 LM 70 7805 จำนวน 1 ตัว อื่นๆ สวิตช์1ถึงสวิตช์3สวิตช์กดติดปล่อยดับจำนวน3ตัว J1 DC Jack 2 มิลจำนวน1ตัว J1 และ J2 Wafer 2 พินจำนวน1ตัว J2 Connector Audio Out จำนวน1ตัว X1 Crystal 32.768 Hz จำนวน1ตัว Connector 1 พินจำนวน2ตัว SSM 1 พิน THD แบบ2แถว8คู่จำนวน1ตัว SEM 7 Segment Common A 4 Digit จำนวน1ตัว หมายเหตุ THD วาง2แถว8ใช้เชื่อมระหว่างบอร์ดหลักและบอร์ด 7 Segment ส่วน 7 Segment Common A 4 Digit จะต่ออยู่ในบอร์ด 7 Segment ตารางที่ 1 ผลการทดสอบ การทำงานของเครื่องก็จะทำงานตามนี้นะครับ และเสียงของ Output ก็ทำงานแค่ตอน 8 นาฬิกาและ 18 นาฬิกาครับทำงานอยู่2เวลาเท่านั้นเองครับ สรุปจากตารางที่ 1 เครื่องสามารถเปิดเสียงเพลงชาติและตัดต่อการทำงานของเสียงเพลงชาติเมื่อเพลงจบส่วน 7 Segment ก็สามารถแสดงเวลาได้ตั้งแต่ 00.00 ถึง 23.59 และสวิตช์ควบคุมก็สามารถทำงานได้ตามปกติ คือสามารถตั้งเวลาหลักนาทีหลักชั่วโมงและอีกเป็นเวลา อภิปราย นายกลวัฒน์ แซ่ชี้ เครื่องสามารถทำงานได้ตามโปรแกรมที่ออกแบบไว้ คือสามารถเปิดเพลงชาติได้ในเวลา 8 นาฬิกาและ 18 นาฬิกา แต่มีข้อเสียคือเสียงที่สร้างขึ้นค่อนข้างจะไม่ค่อยชัด ส่วนในส่วนของการออกแบบลายปริ้นการอุปกรณ์ก็ค่อนข้างที่จะดี ไม่มีการเชื่อมโยงสายเชื่อมต่อที่วุ่นวาย ทำให้ดูมีระเบียบสวยงามดี แต่ว่ากล่องดูใหญ่ไปหน่อย น่าจะเล็กได้กว่านี้ นายอัครโชค พรหมเนตร ในส่วนของเครื่องและ 7 Segment เล็กเกินไปควรจะใหญ่กว่านี้ เพื่อให้เป็นที่สังเกต เห็นได้ง่าย กิจกรรมประกาศ โครงงานนี้ ได้ประสบความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ไปได้ด้วยดี เนื่องจากได้รับความรู้ในการเรียนวิชาออกแบบวงจรลอจิกและคำแนะนำจากอาจารย์ และได้รับการสนับสนุนงบประมาณในการจัดทำจากผู้ปกครองตลอด ระยะเวลา ที่ทำโครงงานจนโครงงานนี้ประสบผลสำเร็จ ขอขอบคุณอาจารย์ กำธร เรือนฝายกาศ ซึ่ง เป็นผู้ให้คำแนะนำและปรึกษาในการทำโครงงานนี้มาโดยตลอด อ้างอิง ประวัติผู้จัดทำ ชื่อนายวิชัย จันทร์เป็ง เกิดวันที่ 7 มิถุนายน พ.ศ. 2536 ที่อยู่บ้านเลขที่ 148 หมู่ 12 ตำบลหนองตอง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ 50340 การศึกษา สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ อยู่ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาท่าพยัคฆ์ จังหวัดเชียงใหม่ อีเมล blacknoname@hotmail.com โทร 085-007-5139 ภาคผนวก โปรแกรมที่ใช้ในโครงงานเครื่องนาฬิกาเปิดเพลงชาติอัตโนมัติ ตำแหน่งขาสำหรับกำหนดขาและใช้ร่วมกับโปรแกรมเครื่องนาฬิกาเปิดเพลงชาติอัตโนมัติ ที่เป็นรูปในส่วนต่างๆครับ